อัจฉริยะเหนือชั้น ตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด พบกับอัลเลนอีกครั้ง Microsoft กำลังประสบปัญหาใหญ่ในเวลานี้แต่เฟิงยู่ไม่ได้ใส่ใจแม้แต่น้อย เขาปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนอีกครั้งในสหรัฐอเมริกา นี่เป็นอีกครั้งที่เฟิงยู่ปรากฏตัวใน แอล เอ Wind and Rain Arena เพื่อชมเกมการแข่งขันของทีม ปีนี้ทีม Wind and Rain ได้รับดราฟต์สองคน หนึ่งในนั้นคือหวังจือจื้อจากประเทศจีนและอีกคนหนึ่งคือมานูจิโนบิลี่จากอาร์เจนตินา เฟิงยู่ใช้เส้นสายของเขาเพื่อดึงตัวหวังจือจื้อมาจากทีมปัจจุบันของเขา และจะทำหน้าที่แทนรอตแมน ส่วนมานูจิโนบิลี่จะยังอยู่ที่ยุโรปเช่นเดิมเพื่อฝึกซ้อม ในการดราฟต์รอบแรกทีม Wind and Rain ได้ผู้เล่นชื่อเมตาซานดิฟอร์ดอาเทสและผู้เล่นชื่ออังเดรคิริเลนโกมา แต่คิริเลนโกได้ขอตัวอังเดรคิริเลนโกจากเฟิงยู่ทันที เนื่องจากเขาบอกว่าผู้เล่นคนนี้เป็นเพื่อนร่วมชาติของเขาและเขาจะดูแลผู้เล่นคนนี้เอง เมตาซานดิฟอร์ดอาเทสและผู้เล่นอีกคนซึ่งสัญญาใกล้จะหมดลงแลกกับฮาคิมโอลาจูวอน แต่เฟิงยู่ยังคงยืนกรานที่จะทำการค้านี้เนื่องจากไม่มีศูนย์หน้าที่ดีกว่านี้ในตลาดแล้ว ผู้เล่นที่เฟิงยู่มีอยู่ได้ตกเป็นเป้าหมาย แต่ผู้เล่นเหล่านี้ไม่ได้มีไว้ขายหรือแลกเปลี่ยน ทั้งคาร์เตอร์และเพียรผู้เล่นสองคนนี้สามารถดึงดูดแฟนๆและจะเป็นเสาหลักของทีม ดังนั้นเฟิงยู่จะไม่นำไปแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นคนอื่น ฮิลตันร็อกเก็ตจะสร้างทีมใหม่ และทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะแลกเปลี่ยนกัน แม้ว่าเงินเดือนของทีม Wind and Rain จะเพิ่มสูงขึ้นแต่เฟิงยู่ก็ไม่ถือสา เขาต้องการให้ทีมของเขาปรับปรุงและเล่นเกมการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นเท่านั้น หลังจากฮาคิมโอลาจูวอนเข้าร่วมทีม Wind and Rain เขาก็กลายเป็นพี่ใหญ่ทันทีและสามารถดูแลรอตแมนได้ เขามีประสบการณ์มากมายและสามารถถ่ายทอดให้กับเยาวชนคนอื่นๆได้ ทีม Wind and Rain กำลังใช้สองกลยุทธ์หลัก ผู้เล่นของทีมชุดแรกได้แก่โอลาจูวอน รอตแมน เพียต คาร์เตอร์ และบิลลับ พวกเขาจะเป็นผู้เล่นหลักของทีม เพียตและคาร์เตอร์เป็นผู้เล่นที่รุกได้ ขณะที่โอลาจูวอนเป็นตัวสนับสนุน บิลลับแข็งแกร่งในด้านการป้องกัน และเมื่อมีเขาอยู่รอบๆ การป้องกันของกลยุทธ์นี้จะดีขึ้น ตัวสำรองอย่างอีวานม็อบลี่ ลูวิส และราเฟอร์อันสตันยังเป็นผู้เล่นแนวรุกที่รวดเร็วและสามารถจับคู่กับเพียต คาร์เตอร์หรือหวังจือจื้อได้อย่างง่ายดาย ก่อนเกมการแข่งขันออลสตาร์ในปีนี้ ทีม แอล เอ Wind and Rain อยู่ในอันดับที่ หก ของดิวิชั่นตะวันตก การจัดอันดับของพวกเขาทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนตกใจ ทีมนี้ถูกสร้างขึ้นใหม่เมื่อปีที่แล้ว และพวกเขาสามารถเข้าสู่รอบตัดเชือกได้ในปีที่สอง แต่หลายทีมได้ดูแคลนทีม Wind and Rain พวกเขารู้สึกว่านี่คือทีมที่เต็มไปด้วยผู้เล่นอายุน้อย และผู้เล่นที่อายุมากก็มีอาการบาดเจ็บ แม้ว่าพวกเขาจะผ่านเข้ารอบตัดเชือกไปได้ก็ตาม แต่พวกเขาก็จะตกรอบแรก สองทีมที่ดูแคลนทีม Wind and Rain มากที่สุดคือ แอล เอ Lakers และ Portland Trail Blazers เลเกอร์ไม่พอใจกับทีมวินแอนด์เรนเพราะพวกเขามาจากเมืองเดียวกันและยังใช้สนามแข่งเดียวกันอีกด้วยหรือแม้แต่แฟนๆของพวกเขาก็ยังเหมือนกันนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขามีการแข่งขันที่รุนแรง ปีนี้เลเกอร์ทำได้ดีมากเพราะแช็คปัจจุบันพวกเขาเป็นที่หนึ่งในกลุ่มตะวันตกและเป้าหมายของพวกเขาคือแชมป์โดยรวม ส่วนที่พอร์ตแลนด์เทลเบเซอร์ปะทะวินแอนด์เรนก็เพราะพอลอัลเลนมีความเป็นปฏิปักษ์กับเฟิงยู่และได้เพิ่มระดับมาอีกระดับหนึ่งหลังจากที่เฟิงยู่ได้ขายหุ้น Microsoft สื่ออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างเฟิงยู่และพอลอัลเลนว่าเป็นน้ำกับไฟสื่อบางแห่งถึงกับเปิดโปงว่าเฟิงยู่ซื้อทีมเพราะได้เดิมพันกับพอลอัลเลนเฟิงยู่จะซื้อทีมที่ห่วยที่สุดใน เอ็น บี เอ และสร้างใหม่เพื่อเอาชนะทีมเบเซอร์ ในการพบกันครั้งก่อนวินแอนด์เรนเอาชนะทีมเบเซอร์ได้และครั้งนี้พอลอัลเลนได้ประกาศว่าพวกเขากลับมาเพื่อล้างแค้น หลังจากที่เฟิงยู่ได้สอบถามโค้ชคานแล้วเขาก็ได้บอกกับสื่อว่าวินแอนด์เรนจะเอาชนะเบเซอร์อีกครั้ง ในระหว่างการแข่งขันนี้โอลาจูวอนซึ่งมักจะเล่นประมาณ ยี่สิบ นาทีเสมอได้ลงเล่นถึง สามสิบห้า นาที สุดท้ายวินแอนด์เรนก็ชนะไปที่คะแนน หนึ่งร้อยเจ็ดต่อเก้าสิบเอ็ด ในระหว่างการประชุมหลังการแข่งขันโอลาจูวอนได้เติมเกลือลงบนบาดแผลของเบเซอร์อย่าให้เราได้เจอกันอีกในรอบตัดเชือกไม่เช่นนั้นพวกคุณอาจจะไม่ผ่านรอบแรกโอลาจูวอนไม่พอใจกับร็อกเก็ตที่แลกเปลี่ยนตัวเขาไปเขาจึงได้พิสูจน์ว่าเขายังสามารถครองสนามได้ พอลอัลเลนโกรธเมื่อเห็นเฟิงยู่ยิ้มถ้าเฟิงยู่ไม่ขายหุ้น Microsoft ของเขาราคาหุ้นก็จะไม่ลดลง หลังจบเกมการแข่งขันเฟิงยู่ได้เข้าไปหยุดพอลอัลเลนไม่ให้ออกจากสนามพรพักหนึ่งแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกันคุณเป็นยังไงบ้าง พอลอัลเลนรู้สึกอยากจะบีบคอเฟิงยู่และตะโกนใส่เขาราคาหุ้นของ Microsoft ตกลงแต่คุณยังมาถามคำถามนี้กับฉันเหรอทีมของฉันเพิ่งแพ้ให้กับทีมของคุณไปคุณคิดว่ายังไงล่ะ นี่มันเหมือนเอามีดกรีดแล้วเอาเกลือโรยซ้ำอีกรอบเลย พอลอัลเลนกล่าวออกมาดังลั่นหึ่มและพยายามเดินหนีไปเขาไม่ต้องการพูดกับเฟิงยู่ จืดจืดจืดพรเราก็รู้จักกันมานานแล้วและฉันต้องต้อนรับคุณเมื่อคุณมาที่ แอล เอ ให้ฉันเลี้ยงอาหารค่ำคุณตกลงไหม พอลอัลเลนตะคอกกลับฉันจะไม่กินข้าวกับคุณ พอลอัลเลนได้นึกถึงประสบการณ์อันเลวร้ายในประเทศจีนทันทีเมื่อเฟิงยู่ได้เอ่ยชวนเขา แล้วกาแฟล่ะ เราสามารถพูดคุยเกี่ยวกับ Microsoft ระหว่างดื่มกาแฟได้ พอลอัลเลนโกรธจัดคุณไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับ Microsoft อีกแล้วและเราไม่มีอะไรต้องคุยกัน เฟิงยู่กำลังพยายามทำให้ฉันขายหน้าและฉันจะไม่ให้โอกาสเขาเด็ดขาด เฟิงยู่ยักไหล่นั่นหมายความว่า Microsoft กำลังจะแพ้คดีเหรอโอ้ Microsoft จะเปิดตัวระบบปฏิบัติการใหม่เมื่อไหร่ล่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณพอลอัลเลนได้ตอบกลับ แน่นอนว่าฉันเป็นผู้ถือหุ้นของ Lenovo Group และสัญญาของ Lenovo กับ Microsoft ก็ยังเหลืออีกหนึ่งปีเฟิงยู่ยิ้ม เช่นนั้นก็ควรเป็นหลิวฉวนจื้อที่จะถาม นอกจากนี้ Microsoft จะไม่แพ้คดีความด้วย พร เราเคยเป็นหุ้นส่วนกันมาก่อน และนี่คือคำแนะนำสำหรับคุณ รีบขายหุ้น Microsoft ของคุณไปซะ และไปลงทุนในสิ่งอื่น ราคาหุ้นของ Microsoft จะไม่เพิ่มขึ้นอีก เฟิงยู่แนะนำพรด้วยความจริงใจ ตลกหรือไง คุณเป็นใครถึงจะมาให้คำแนะนำกับฉัน คุณคิดว่าฉันต้องการให้คุณสอนฉันว่าเมื่อไหร่ควรถือหรือขายหุ้นของฉันเหรอ ฉันจะกลับแล้ว ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับคุณอีก หลังจากพรอัลเลนจากไป เฟิงยู่ก็ยิ้ม ไม่ว่าพรอัลเลนจะขายหรือถือหุ้น Microsoft อยู่ก็ตาม แต่ราคาหุ้นจะยังคงดิ่งลงแน่นอน หากพรอัลเลนขายหุ้นของเขา มันก็จะเป็นการเร่งการพังทลายของหุ้น Microsoft และทรัพย์สินของเขาก็จะลดลง แต่ถ้าเขาไม่ขาย ทรัพย์สินของเขาก็จะลดลงเช่นกัน ไม่ว่าพรอัลเลนจะเลือกแบบไหน เขาก็จะประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่แน่นอน การพังทลายของตลาดสหรัฐได้เริ่มขึ้นแล้ว อืม บางทีฉันอาจจะเร่งมันให้เร็วขึ้นอีกก็ได้ ตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบแปด ฟองสบู่แตก คดีการผูกขาดของ Microsoft ขึ้นสู่ศาลอีกครั้งและผู้พิพากษากล่าวว่า Microsoft มีพฤติกรรมการผูกขาดและมีหลักฐานชัดเจน นั่นหมายความว่า Microsoft จะต้องเผชิญกับบทลงโทษครั้งใหญ่ และมีความเสี่ยงที่จะถูกบังคับให้แยกการขายรวม ในวันเดียวกันสถาบันการเงินหลายแห่งสังเกตว่าดัชนีหุ้นของ NASDAQ Composite พุ่งเกิน ห้าพัน จุดไปแล้ว ช่วงเวลานี้ของปีที่แล้วนั้นน้อยกว่านี้ถึงครึ่งหนึ่ง เพียงปีเดียวมันกลับเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า พวกเขาเห็นว่า Microsoft กำลังจะขาดทุน และบริษัทที่มีการทำธุรกิจกับ Microsoft จะได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจขายหุ้นที่ถืออยู่ ในขณะเดียวกันผู้ถือหุ้นของบริษัทเทคโนโลยีบางรายก็เริ่มขายหุ้นของพวกเขาและส่งผลให้ NASDAQ Composite ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียวกัน เฟิงยู่ คิริเลนโก และฟู่หลงฉีรู้สึกประหลาดใจที่พบว่ามีคนอื่นกำลังบงการตลาด พวกเขาสังเกตเห็นว่ามีคนสร้างพอร์ตสถานะขายก่อนหน้าพวกเขาเสียอีก เมื่อวานนี้เมื่อ NASDAQ Composite ถึงจุดสูงสุด ก็ได้มีคนเริ่มสร้างพอร์ตระยะสั้น เฟิงยู่สงสัยว่าคนพวกนั้นรู้ได้อย่างไรว่า NASDAQ Composite จะดิ่งลง เว้นแต่ว่าบุคคลนี้จะมีข้อมูลวงในจากสถาบันการเงินว่าจะมีการทิ้งหุ้นของ Microsoft Cisco Dell และหุ้นอื่นๆร่วมกัน บุคคลนี้ต้องมีอิทธิพลขนาดไหนกันถึงได้มีเส้นสายกับสถาบันทางการเงินมากมาย เฟิงยู่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและรู้สึกว่ามีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำเช่นนี้ได้ คนคนนั้นก็คือโซรอสจากควอนตัมฟัน มีเพียงโซรอสเท่านั้นที่จะกล้าทำเช่นนี้และสามารถรู้ความเคลื่อนไหวของสถาบันการลงทุนขนาดใหญ่เหล่านี้ได้นอกจากนี้การขายระยะสั้นยังเป็นสิ่งที่โซรอสชอบทำมาโดยตลอด เฟิงยู่ไม่สามารถยืนยันเรื่องนี้ได้และเขาก็ไม่สนใจเขาและเพื่อนๆเริ่มสร้างพอร์ตเมื่อ NASDAQ Composite ถึง ห้าพัน จุดและแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ใช้เลเวอเรจสูงแต่จากประสิทธิภาพของตลาดในวันนี้จะต้องมีการเทขายอย่างตื่นตระหนกอย่างแน่นอนและในวันพรุ่งนี้ดัชนีหุ้นก็จะดิ่งลงไปอีก กรณีการผูกขาดของ Microsoft เป็นเพียงประกายไฟที่ถูกจุดหลังจากที่เฟิงยู่ขายหุ้น Microsoft ของเขาไปเมื่อปีที่แล้วราคาหุ้นของ Microsoft ก็หยุดเติบโตอย่างไรก็ตามหุ้นอื่นๆจำนวนมากยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่ง สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือบริษัทส่วนใหญ่ที่ราคาหุ้นพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่งนั้นยังคงไม่สามารถทำกำไรได้รายจ่ายของพวกเขามากกว่ารายรับแต่ราคาหุ้นของพวกเขากลับพุ่งขึ้นมากกว่าบริษัทที่ทำกำไรได้อย่าง Microsoft เสียอีก บริษัทเหล่านั้นขายสิ่งที่เรียกว่าความคิดสร้างสรรค์และแนวคิดเท่านั้นและไม่มีใครรู้ว่าแนวคิดของพวกเขานั้นจะถูกทำให้เป็นจริงได้หรือไม่นี่มันเหมือนกับการพนันหากนักลงทุนชนะพนันก็จะได้รับผลตอบแทนหลายเท่าแต่สำหรับการแพ้พนันนักลงทุนเหล่านั้นไม่เคยคิดว่าจะแพ้ เป็นเวลาสองปีติดต่อกันที่บริษัทร่วมทุนได้ลงทุนจำนวนมากในบริษัทเทคโนโลยีบทวิจารณ์ของพวกเขาเกี่ยวกับบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้กลายเป็นเรื่องละหลวมและทุกคนต้องการกำไรจากการจดทะเบียนของบริษัทเหล่านี้ มีคนกล่าวว่าบริษัทเหล่านี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีต่อต้านการผูกขาดของ Microsoft เนื่องจากรายงานทางการเงินของบริษัทจดทะเบียนเหล่านี้ได้แสดงให้เห็นว่าบริษัทส่วนใหญ่ต่างขาดทุน นี่เป็นสัญญาณเตือนสำหรับนักลงทุนว่าไม่ใช่ทุกบริษัทที่เข้าจดทะเบียนจะสามารถทำกำไรได้สินทรัพย์ของบริษัทเทคโนโลยีเหล่านั้นอาจเพิ่มขึ้นแต่ที่จริงแล้วพวกเขากำลังใช้เงินที่หามาได้จากการลงทุนในตลาดหุ้นต่างหาก ภาพที่สวยงามที่วาดโดยบริษัทเทคโนโลยีเหล่านั้นอยู่ไกลเกินไปและบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้หลายแห่งได้ใช้เงินที่ได้รับจากตลาดหุ้นและการลงทุนร่วมทุนจนหมดสิ้นแต่พวกเขาก็ยังคงขาดทุนอยู่ดี บริษัทต่างๆใช้เงินจากนักลงทุนเพื่อซื้อและควบรวมกิจการกับคู่แข่งแนะนำบริการใหม่และส่งเสริมแบรนด์ของตน การกระทำของบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้ก่อให้เกิดฟองสบู่และเจ้านายของบริษัทเหล่านี้ไม่เคยคิดว่าเหตุใดบริษัทของพวกเขาจึงมีมูลค่ามากมายขนาดนั้นได้ Yahoo จะมีมูลค่ามากกว่าหนึ่งแสนล้านด้วยผลิตภัณฑ์ของตนได้อย่างไรกำไรต่อปีของ Yahoo เป็นเท่าไหร่ นี่ดูเหมือนจะเป็นหลุมลึกที่ไม่มีก้นบึ้งใครจะยังกล้านำเงินของพวกเขาไปลงทุน รายงานทางการเงินประจำปีและรายงานรายไตรมาสเหล่านี้ยังได้รับการพิจารณาโดยหลายๆคนว่าเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดฟองสบู่แตกและเป็นแรงจูงใจให้สถาบันการลงทุนขนาดใหญ่ขายหุ้นเทคโนโลยี อีกข่าวลือหนึ่งคือบั๊กแห่งสหัสวรรษซึ่งจะทำให้เกิดความโกลาหลกับบริษัทเทคโนโลยีและบริษัทต่างๆต้องใช้เงินทุนเพื่อแก้ไขปัญหานี้ ดังนั้นจึงเพิ่มแรงกดดันทางการเงินของบริษัทเหล่านั้น มีข้อโต้แย้งการสนับสนุนและทฤษฎีมากมายแต่ไม่ว่าอย่างไรตลาด NASDAQ Composite ก็ร่วงลงและบริษัทที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีก็ได้รับผลกระทบมากที่สุด เฟิงยู่มีอัลกอริทึมที่ใช้ในการคำนวณอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงของหุ้น NASDAQ เหล่านั้น ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงใน NASDAQ ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนนี้ต่ำกว่าพันธบัตรและต่ำกว่าที่ได้คาดเอาไว้ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์บางคนรู้สึกว่าหุ้นทั้งหมดนั้นสูงกว่ามูลค่าที่เหมาะสมอย่างน้อย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าหุ้นของ NASDAQ มีมูลค่าสูงเกินจริง ไม่ว่าจะเป็นหุ้นของ Microsoft ไอ บี เอ็ม หรือ Dell เป็นต้น ล้วนเป็นความเฟื่องฟูที่ไร้เหตุผล แต่ตอนนี้ฟองสบู่ได้แตกแล้ว และราคาหุ้นของบริษัทที่มีมูลค่าสูงเกินไปเหล่านี้จะได้รับผลกระทบอย่างเลวร้ายที่สุด หุ้น NASDAQ เริ่มดิ่งลงอย่างบ้าคลั่ง และยังเริ่มส่งผลกระทบให้หุ้นในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กดิ่งลงเช่นกัน มีหลายบริษัทที่ไม่เกี่ยวข้องได้รับผลกระทบอย่างชัดเจน เริ่มมีข่าวลือว่าตลาดหุ้นจะพังอีกครั้งแม้แต่ Microsoft ไอ บี เอ็ม และบริษัทบลูชิพอื่นๆก็หยุดมันไม่ได้ ส่งผลให้ผู้คนจำนวนมากเริ่มตื่นตระหนกและพยายามทิ้งหุ้นเกิดเป็นวงจรอุบาท ยิ่งมีคนขายหุ้นมากเท่าไหร่ราคาหุ้นก็จะยิ่งตกเร็วขึ้นเท่านั้น ยิ่งราคาหุ้นตกเร็วเท่าไหร่คนก็จะขายมากขึ้นเท่านั้น ภายในหนึ่งสัปดาห์ตลาด NASDAQ Composite ก็ลดลงเกือบ สิบ จุด นับเป็นการร่วงลงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบกว่าทศวรรษ ผลกระทบดังกล่าวทำให้หุ้นในตลาดการเงินหลักของโลกร่วงลงมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมวดเทคโนโลยีเครือข่าย พอล อัลเลนกำลังรู้สึกเสียใจ หากเขารู้ว่าราคาหุ้นของ Microsoft จะยังคงลดลง เขาคงจะขายหุ้นบางส่วนของเขาไปตั้งแต่แรกแล้ว ในตอนนี้เขายังมีหุ้นที่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงอีกหลายหุ้น และแม้ว่าเขาจะขายมันออกไป มันก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อสถานะของเขาในบริษัท พอล อัลเลนรู้สึกว่าเขาควรจะนำเงินของเขาไปลงทุนที่อื่น ไม่ว่าผลตอบแทนจะเป็นอย่างไร ก็ยังดีกว่าต้องทนเห็นทรัพย์สินของเขาหดหายไปทุกวัน แต่การตกนั้นไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย ไม่เพียงแต่ Microsoft ไอ บี เอ็ม Dell และบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่อื่นๆเท่านั้นที่ประชุมกันทุกวันเพื่อคิดหาวิธีที่จะกอบกู้บริษัทของพวกเขาและหยุดการลดลงของราคาหุ้น แม้ว่าการลดลงของราคาหุ้นจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการดำเนินงานของบริษัทมากนัก แต่ก็มีผลกระทบอย่างมากต่อแบรนด์ของบริษัท ชื่อเสียงและอื่นๆ และยังมีผลกระทบอย่างมากต่อผู้ถือหุ้นที่ถือหุ้นของบริษัทด้วย หากราคาหุ้นตก นั่นก็เท่ากับสินทรัพย์หดลง ทุกคนยังไม่เข้าใจว่าทำไมฟองสบู่อินเทอร์เน็ตถึงแตกได้
ช่วยกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง MOJI Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ